เค้กส้มชิ้นหนึ่งกาแฟเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะน้องมหายสวัสดิ์
ใกล้ๆบางโคร่เลย
คาปูชิโน่ที่หนึ่งครับ
อ๋อไม่มีครับผมเขียนไว้โกโก้อย่างนั้นเองร้านผมมีแต่กาแฟดำกับโอเลี้ยง
ขอกาแฟดำก็ได้ครับ
เอาดำมากไหม
เฮ้ยพวกเราจำได้ไหมนี่ไงพี่สะสางอะ
สะสม
เออเออ
เฮ้ยใช่จริงด้วย
พี่สะสมครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
นี่ไงที่วิจารณ์บอลพรีเมียร์ศึกวันแดงเดือดกูดูอยู่ฟันธงเลยว่าแมนยูชนะ
เฮ้ยแล้วใครชนะวะ
ลิเวอร์พูล เซ็งมาก
เนี่ยโค้ชท่าเรือนะเว้ยไทยลีกอะแต่ไม่รู้ว่าตกชั้นยังวะ
เออเออพี่เตี้ยครับ ตกชั้นยังพี่
ดับสี่
อ๋อนับจากท้ายไปเหรอครับ
จากหัว
เออพี่เตี้ยครับเออคือผมอยากรู้ครับว่าทำไมสนามฟุตบอลต้องสร้างเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ตรงมุมเอาไว้เตะมุม
เพราะว่าถ้าเกิดสร้างเป็นวงกลมเนี่ยนักบอลวิ่งมันจะเวียนหัวครับ
ทำไมสนามบอลต้องปลูกหญ้าครับ
จะได้นุ่ม
ถ้าปลูกต้นมะม่วงมันจะเกะกะ
พี่แค่ครับ
พี่เตี้ย
ชื่อเตี้ย
พี่เตี้ยครับทำไมโกต้องติดตะข่ายด้วยครับ
เวลาลูกยิงเข้าจะได้รู้
ถ้าติดม่านมันจะกลายเป็นโรงแรม
เฮ้ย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 อย่าแซวลูกค้าเราคนในซอยต้องให้เกียรติเขาหน่อย ทำไมโกต้องใส่ถุงมือ
ลูกฟุตบอลจะได้ไม่หลุดมือ
พอใส่ถุงยางมือมันจะเป็นอย่างนี้
พี่ครับทำไมนักบอลต้องใส่รองเท้าสตั๊ดครับ
จะได้เกาะพื้นได้
ถ้าใส่ส้นสูงมันจะเป็นนางแบบ
บรรลัยแล้ว
มาแล้ว
พวกมึงดูบอลกันบ่อยใช่ไหม
ทุกแมตช์ไม่เคยพลาดครับ
ผู้ตัดสินทำไมใส่ชุดดำ
เพื่อให้แตกต่างกับผู้เล่น
เขาเพิ่งไปงานศพพ่อมึงมาไง แล้วรู้ไหม นักฟุตบอลทำไมถึงโกนหัว
เพื่อหม่งให้ถนัดถนัดครับ
เขาไปบวชหน้าไฟพ่อมึงมา แล้วรู้ไหมว่าโรนัลดินโญ่เนี่ยทำไมถึงฟันเหยิน
อ๋อเป็นธรรมชาติของเขาครับ
เอาไว้ขุดศพพ่อมึงขึ้นมาเผาไง
เออคาปูชิโน่มีนะครับ
ไม่แดง
เฮ้ยพวกมึงจำไว้นะทีหลังจะแซวทีมท่าเรือเข้าใจไหมครับ
อ้าวนาเตี้ยท่าเรือแพ้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมึงก็โดนอีกคนอ่ะ
อ้าว
เขาเป็นอะไรของเขาวะ อารมณ์เสียแต่เช้าเลยเว้ย